อีกไม่นานกันแล้วเราจะได้เห็น All-New GLC ตัวใหม่ในประเทศไทยสักทีนะคะ ดีไซน์เนี่ยมีความสปอร์ตแล้วก็โฉบเฉี่ยวมากขึ้น รวมทั้งขุมพลังยังเป็นแบบเดียวกับ C-Class ตัวใหม่ด้วย พร้อมแล้วที่จะเปิดตัวภายในวันที่ 10 สิงหาคมนี้ค่ะ โดยงานดีไซน์หลักๆเนี่ยจะมีการอ้างอิงจาก C-Class W206 โดยตรงเลยนะคะ ซึ่งมันก็ต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว รุ่นก่อนๆ C-Class เป็นแบบไหน GLC ก็มาในรูปแบบนั้น ซึ่งในครั้งนี้ก็เช่นกันค่ะ เราจะได้ GLC ในเวอร์ชั่นที่ดูเรียบหรูมากขึ้น แต่ใหม่กลับมองว่า GLC คันนี้เนี่ยดูสปอร์ตมากกว่า C-Class อยู่พอสมควรเลย น่าจะเป็นเพราะว่าเส้นสายการออกแบบเนี่ยดูรับกับตัวถัง SUV มากกว่า และแน่นอนว่าภายในก็เช่นเดียวกัน เขาได้รับการออกแบบมาจาก C-Class ตัว W206 แทบทั้งหมดนะคะ โดยการใช้คอนโซลแบบ Open Space แยกส่วนชั้นบนและล่างอย่างชัดเจน ทำให้ห้องโดยสารด้านหน้าเนี่ยโปร่งแล้วก็โล่งนะคะ มาพร้อมกับจอ Infotainment ระบบปฏิบัติการ MBUX 3.0 แนวตั้ง ขนาด 11.9 นิ้ว ปรับรูปแบบการแสดงผลได้ 3 แบบนะคะ มี Discreet Sporty แล้วก็ Classic ค่ะ จอมาตรวัดผู้ขับขี่เป็น Full Digital ขนาด 12.3 นิ้ว พร้อมกับ Wireless Charging สำหรับสมาร์ทโฟน งานออกแบบภายในนะคะ ยังไงก็ต้องยกให้ Mercedes-Benz เขาจริงๆ หาคู่แข่งมาสู้ด้วยยากมากๆนะคะ เพราะว่าทำไว้ดีทำไว้สวยตลอดเลย และในเมื่อเครื่องยนต์เนี่ยถูกหยิบยกมาจาก W206 สเปคก็จะออกมาตามนี้เลยค่ะ GLE 350e นะคะ จะมาในรูปแบบขุมพลัง Plug-in Hybrid เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 16 วาล์ว 2.0 ลิตร 1,999 ซีซี เทอร์โบชาร์จนะคะ กำลังสูงสุดอยู่ที่ 204 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 320 นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงสุด 129 แรงม้า 440 นิวตันเมตรค่ะ รวมทั้งระบบนะคะอยู่ที่ 313 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 550 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 9 จังหวะ 9G Tronic ขับเคลื่อนล้อหลัง ตัวเลขสมรรถนะเคลมจากโรงงานนะคะ อัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ภายใน 6.1 วินาทีค่ะ ความเร็วสูงสุดหรือว่า Top Speed ทำได้อยู่ที่ 245 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ระยะทางวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนนะคะ อยู่ที่ 100 กิโลเมตร อันนี้ใช้มาตรฐาน WLTP ความเร็วสูงสุดเมื่อวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนนะคะ อยู่ที่ 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะเวลาชาร์จไฟ AC จาก 0 ถึง 100% นะคะ ภายใน 2 ชั่วโมง ระยะเวลาการชาร์จไฟ DC Fast Charge จาก 0 ถึง 80% ภายใน 20 นาทีค่ะ ถือว่าเป็นอะไรที่น่าประทับใจมากสำหรับตัวเลขสมรรถนะ ทั้งในด้านของอัตราเร่งนะคะ Max Speed และระยะทางที่สามารถวิ่งได้จากพลังงานไฟฟ้า รวมถึงระยะเวลาในการชาร์จ พอตัวเลขเนี่ยมันอยู่ในระดับประมาณนี้ ใหม่มองว่ารถไฮบริดคันนี้ถือว่าน่าใช้งานมากๆส่วนของระบบความปลอดภัยนะคะ คาดว่าจะมีการติดตั้งมาให้อย่างเต็มพิกัด เช่นเดียวกับ C-Class รุ่น C350e เช่นเดียวกัน ภาพรวม GLC คันนี้ก็ยังเป็น GLC คันดีคันเดิมที่น่าใช้มาตลอดนะคะ อยู่ที่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะถูกใจหน้าตาแล้วก็ดีไซน์หรือเปล่า เราคงต้องมารอราคาในวันที่ 10 สิงหาคมนี้ หวังว่าจะแพงกว่า C-Class ไม่เยอะนะคะ สุดท้ายใครชอบคลิปรีวิวแบบนี้หรือว่ารอเจ้าคันนี้อยู่อย่าลืมคอมเมนต์พูดกันให้รู้หน่อยนะ